ดูคลิปวีดีโอ YouTube อย่างไรให้ได้เงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ สองร้อย บาทนะครับตัวนี้เป็นยอดประวัติการถอนเงินครั้งละ สองร้อย บาทที่ผมได้ทำการถอนเงินออกไปนั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินตัวอย่างที่ผมได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับสองร้อย บาทในวันที่ สาม กันยายนนะครับ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการทำเงินฟรี ตรงนี้ทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครอยากมีรายได้เสริมฟรีจากการดูคลิป YouTube เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเดียวนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับครั้งละ สองร้อย บาทต่อการถอนเงิน หนึ่ง วันนะครับถอนได้สูงสุดถึง สองร้อย บาทต่อวันเลยนะครับในการทำเงินไม่ยากนะครับเพียงแค่เราดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ก็สามารถทำเงินเข้า Wallet ได้แล้วใครสนใจดูในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีกันก่อนนะครับที่จะใช้ในการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ในการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไว้ให้แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการดูคลิป YouTube นะครับผมทำจากตัวแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Daily Video ดูวิดีโอ and รับเงินนะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งตามชื่อนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยส่วนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดคลิปวิดีโอการสมัครไว้ให้คลิปการถอนเงินไว้ให้ด้านล่างแล้วก็หลักฐานการถอนเงินครั้งล่าสุดดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาในตัวแอปเนาะมี ห้า เมนูด้านล่างนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สองนะครับคำว่าเงินสดนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยสำหรับผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกนะครับป้อนรหัสการเชิญหกหลักนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้กดเข้าไปเป็นการทำภารกิจในส่วนของรหัสหกหลักนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนนะก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของรหัสโค้ดของผมนะครับส่วนของใครที่สมัครแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษกดมาที่เมนูที่ห้านะครับแล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะกดอันแรกนะครับคำว่าเนื้อหาหรือว่าเป็นที่รูปโลกนะครับกดเข้าไปแล้วก็ทำการกดอันแรกนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนภาษาให้มันเป็นภาษาไทยนะมันจะได้ใช้งานสะดวกและก็ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับอ่ะกดมาที่เงินสดเหมือนเดิมแล้วก็กดการถอนเงินด้านบนนะกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่บันทึกด้านบนขวามือนะครับแอปนี้เนี่ยผมถอนไปสามรอบแล้วนะก็คือหกร้อยบาทแล้วนะครับในการถอนเงินไม่กี่ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยถอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือน แปด แล้วก็มาวันที่ หนึ่ง เดือน เก้า แล้วก็มาวันที่ สาม เดือน เก้า นะครับการถอนเงินเนี่ยจ่ายเงินทันทีนะครับรอไม่นานเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงซึ่งการถอนเงินเนี่ยผมทำภารกิจเพียงแค่ หนึ่งครั้งนะแอปนี้นะครับผมก็จ่ายเงินเร็วมากนะแล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมการการทำภารกิจการถอนเงินเนี่ยผมทำไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถถอนได้ถึงสามรอบเลยเดี๋ยวครั้งที่สี่เนี่ยจะทดลองถอนอีกรอบนะครับไม่รู้ว่ามันจะยังต้องทำภารกิจเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับวิธีการทำเงินจากการดูคลิป YouTube นะครับผมก็ให้เรานะครับกดมาที่เมนู Home นะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube โดยตรงเลยนะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับจากช่อง เอ็น อาร์ Sport นะครับของพี่นิกนะครับเป็นข่าวกีฬาฟุตบอลนะใครที่เป็น เอฟ ซี ที่ดูเป็นปกติทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็ดูจากตรงนี้นะพี่นิกแกเพิ่งลงคลิปไปเมื่อหกนาทีที่แล้วนะครับใน YouTube นะครับผมก็นี่เลยนะครับมีสองคลิปนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปดูแบบนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาดูแล้วเราจะมีรายได้เข้า wallet ได้อย่างไรนะครับก็ตรงนี้จะมีเหรียญทองนะครับขึ้นมานะครับเป็นเหรียญทองที่เราจะได้รับจากการดูคลิป YouTube นะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเวลานะครับในการดูสะสมนะครับสองนาทีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวแอปต่างๆที่เรายังสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมในการรับคะแนนเพิ่มได้นั่นเองนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยอดคะแนนเหรียญทองของเราแล้วก็การถอนเงินนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจวิธีการถอนเงินเนี่ยสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับในการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็มีกระปุกออมสินนะครับที่เราสามารถกดรับได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันหยุดไปนะเราจะต้องไปทำภารกิจดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับรับเหรียญทองทุกวันเนาะนี่ครับตรงนี้มีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติมในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับเราก็เข้ามาทำภารกิจได้เลยตรงนี้เนี่ยมีการดูประวัติภารกิจด้วยนะที่เราได้รับคะแนนมาว่าเราได้รับคะแนนจากช่องทางไหนนะครับแล้วก็มีภารกิจที่ผมกำลังทำอยู่นะครับโดยการดาวน์โหลดแอปนี้เข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำการแนะนำได้เหมือนกันกดจุดสามจุดนะครับผมแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับในการแนะนำหรือว่าโปรโมตต่อนั่นเองนะครับเมนูฉันก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรนะครับแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีกันก่อนนะครับที่จะใช้ในการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ในการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อแล้วก็ตัวรูปแอปไว้ให้แต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอเราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการดูคลิป YouTube นะครับผมทำจากตัวแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Daily Video ดูวิดีโอ and รับเงินนะครับให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งตามชื่อนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรี สมัครได้ฟรีไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยส่วนวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบรายละเอียดคลิปวิดีโอการสมัครไว้ให้คลิปการถอนเงินไว้ให้ด้านล่างแล้วก็หลักฐานการถอนเงินครั้งล่าสุดดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ามาในตัวแอปเนาะมีห้าเมนูด้านล่างนะครับให้เรามากดที่เมนูที่สองนะครับคำว่าเงินสดนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยสำหรับผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกนะครับป้อนรหัสการเชิญหกหลักนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้กดเข้าไปเป็นการทำภารกิจในส่วนของรหัสหกหลักนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดของเพื่อนนะก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้จะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของรหัสโค้ดของผมนะครับส่วนของใครที่สมัครแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษกดมาที่เมนูที่ห้านะครับแล้วก็กดไปที่การตั้งค่านะกดอันแรกนะครับคำว่าเนื้อหาหรือว่าเป็นที่รูปโลกนะครับกดเข้าไปแล้วก็ทำการกดอันแรกนะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนภาษาให้มันเป็นภาษาไทยนะมันจะได้ใช้งานสะดวกและก็ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับอ่ะกดมาที่เงินสดเหมือนเดิมแล้วก็กดการถอนเงินด้านบนนะกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่บันทึกด้านบนขวามือนะครับแอปนี้เนี่ยผมถอนไปสามรอบแล้วนะก็คือหกร้อยบาทแล้วนะครับในการถอนเงินไม่กี่ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยถอนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปด แล้วก็มาวันที่หนึ่ง เดือนเก้า แล้วก็มาวันที่สาม เดือนเก้านะครับการถอนเงินเนี่ยจ่ายเงินทันทีนะครับรอไม่นานเงินเข้า TrueMoney Wallet แบบโดยตรงซึ่งการถอนเงินเนี่ยผมทำภารกิจเพียงแค่หนึ่งครั้งนะแอปนี้นะครับผมก็จ่ายเงินเร็วมากนะแล้วก็การจ่ายเงินเนี่ยยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับซึ่งผมการการทำภารกิจการถอนเงินเนี่ยผมทำไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถถอนได้ถึงสามรอบเลยเดี๋ยวครั้งที่สี่เนี่ยจะทดลองถอนอีกรอบนะครับไม่รู้ว่ามันจะยังต้องทำภารกิจเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับวิธีการทำเงินจากการดูคลิป YouTube นะครับผมก็ให้เรานะครับกดมาที่เมนู Home นะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอจาก YouTube โดยตรงเลยนะครับก็สังเกตตรงนี้นะครับจากช่อง เอ็น อาร์ Sport นะครับของพี่นิกนะครับเป็นข่าวกีฬาฟุตบอลนะใครที่เป็น เอฟ ซี ที่ดูเป็นปกติทุกวันอยู่แล้วเนี่ยก็ดูจากตรงนี้นะพี่นิกแกเพิ่งลงคลิปไปเมื่อหกนาทีที่แล้วนะครับใน YouTube นะครับผมก็นี่เลยนะครับมีสองคลิปนะครับผมเราก็กดเข้าไปดูแบบนี้ได้เลยพอเรากดเข้ามาดูแล้วเราจะมีรายได้เข้า wallet ได้อย่างไรนะครับก็ตรงนี้จะมีเหรียญทองนะครับขึ้นมานะครับเป็นเหรียญทองที่เราจะได้รับจากการดูคลิป YouTube นะครับผมส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นเวลานะครับในการดูสะสมนะครับสองนาทีถึงหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเราก็จะได้รับคะแนนเหรียญทองแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีตัวแอปต่างๆที่เรายังสามารถทำภารกิจเพิ่มเติมในการรับคะแนนเพิ่มได้นั่นเองนะครับเมนูที่สองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยอดคะแนนเหรียญทองของเราแล้วก็การถอนเงินนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจวิธีการถอนเงินเนี่ยสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับแล้วก็จะมีกล่องนะครับในการเช็คอินรายวันนะครับแล้วก็มีกระปุกออมสินนะครับที่เราสามารถกดรับได้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันหยุดไปนะเราจะต้องไปทำภารกิจดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับรับเหรียญทองทุกวันเนาะนะครับตรงนี้มีภารกิจให้เราทำเพิ่มเติม ในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับแล้วก็เข้ามาทำภารกิจได้เลย ตรงนี้เนี่ยมีการดูประวัติภารกิจด้วยนะที่เราได้รับคะแนนมาว่าเราได้รับคะแนนจากช่องทางไหนนะครับแล้วก็มีภารกิจที่ผมกำลังทำอยู่นะครับโดยการดาวน์โหลดแอปนี้เข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนสามารถทำการแนะนำได้เหมือนกันกดจุดสามจุดนะครับผมแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับในการแนะนำหรือว่าโปรโมตต่อนั่นเองนะครับเมนูฉันก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับผมไม่มีอะไรนะครับแอปนี้ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ